รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก Technopolis มหานครอัจฉริยะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนเช่นเคยครับ ติดตามกันได้เลย เรื่องราวที่เราจะนำเสนอนั้น มีแง่มุมที่สร้างสรรค์มีแนวคิดที่ดีๆ และทันสมัยให้ท่านผู้ชมได้รู้เท่าทัน เรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีเลยครับ เรื่องแรกของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดอาการอย่างต่อเนื่องสำหรับแอปพลิเคชันดังที่ชื่อว่า TikTok นะครับซึ่งมาวันนี้นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จัก TikTok อย่างแน่นอน แต่คุณจะทราบหรือไม่ครับว่าตอนนี้ TikTok นั้นค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งเพราะเจอปัญหาต่างๆ มากมาย ในการที่จะนำเสนอหรือในการที่ให้บริการในแต่ละประเทศปัญหาต่างกันไป แต่วันนี้ผมรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามล่าสุดครับผม นี่คือ Tech Story ของเราในวันนี้ครับ รัฐบาลอินเดียได้ออกมาแบน 59 แอปที่พัฒนาโดยบริษัทจีน โดยการให้เหตุผลด้านความมั่นคงปลอดภัย ส่งผลให้ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนั้นร้อนแรงขึ้น รัฐมนตรีกระทรวง Electronics and IT ของอินเดียออกมาประกาศแบน 59 แอปจากประเทศจีน ซึ่งก็มีแอปชื่อดังอย่าง TikTok WeChat เว่ยป๋อ เมยตู มีวิดีโอคอลจาก Xiaomi ที่เป็นผู้ขายสมาร์ทโฟนรายใหญ่ในอินเดีย เนื่องจากทางหน่วยงาน Computer Emergency Response Team ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล และข้อมูลความเป็นส่วนตัวที่อาจจะหลุดรอดออกไปได้ นอกจากนั้นการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาใช้อาจจะส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศได้ นี่ถือเป็นครั้งแรกที่อินเดียออกมาแบนแอปจากต่างประเทศจำนวนมากเป็นครั้งแรก ที่น่าสนใจคืออินเดียถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตมากเป็นอันดับที่ 2 ของโลก ด้วยจำนวนกว่า 1,300 ล้านคน ทางนักวิเคราะห์จาก Counterpoint รายงานว่าคำสั่งแบนในครั้งนี้จะกระทบ 1 ใน 3 ของผู้ใช้ในอินเดีย โดยเฉพาะแอป TikTok Club Factory และ UC Browser ซึ่งมีผู้ใช้เป็นจำนวนมากกว่าเดือนละ 500 ล้านคน ซึ่งใน 27 แอปจากทั้งหมด 59 แอปที่กล่าวมานั้น เรียกว่าติดอันดับแอปยอดนิยมบน Android ในพันอันดับแรกด้วย ถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าการแบนในครั้งนี้นั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อ เพราะตอนนี้หลายๆแอปนั้นยังสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้อยู่ ทาง Google เองนะครับก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางรัฐบาล ส่วนทาง Apple ก็กำลังพิจารณาคำสั่งแบนนี้อยู่ ล่าสุดทาง TikTok ก็ออกมาประกาศผ่านทาง Twitter ว่ากำลังปรับปรุงบริการให้เข้ากับมาตรการใหม่ของรัฐบาลอินเดียอยู่ จะว่าไปแล้วลองพิเคราะห์กันดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมองว่าตัว TikTok แอปพลิเคชันดังกล่าวนั้นเป็นแอปพลิเคชันเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนั้น ก็ไม่น่าจะใช่ อินเดียเลิกใช้แล้ว อย่างสหรัฐอเมริกาได้ออกมาชี้เลยว่า TikTok เนี่ยเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติครับ ไมค์ พอมปิโอ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเตรียมพิจารณาแบนแอป TikTok และสื่อสังคมออนไลน์จากจีน โดยให้เหตุผลเรื่องของความมั่นคง ในการล้วงข้อมูลผู้ใช้ส่งกลับไปให้รัฐบาลจีน การแบนในครั้งนี้อันเป็นผลมาจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐที่เพิ่มขึ้น รวมถึงแอป TikTok และบริษัทเทคโนโลยีจากจีนที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 ที่ทำให้ผู้ใช้นั้นเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด TikTok นั้นถือเป็นแอปออกมาทำตลาดในต่างประเทศ แยกออกมาจากแอปที่ชื่อว่า Douyin ที่เปิดให้บริการเฉพาะในจีนตอนนี้ TikTok ยังถือว่ากำลังเผชิญกับปัญหาอย่างหนัก ซึ่งมีการแบนใน 58 ประเทศทั่วโลก ทางพอมปิโอให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเรากำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างหนัก ซึ่งเราทำงานเรื่องนี้มาเป็นเวลานานแล้ว เริ่มตั้งแต่การใช้เทคโนโลยีของหัวเว่ยในโครงสร้างเครือข่ายการสื่อสารทั่วโลก ซึ่งทางสหรัฐนั้นพยายามไม่ให้มีการใช้งาน นอกจากนั้นยังประกาศว่า ZTE มีอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งแอปจากจีนเองก็กำลังจะเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบเดียวกัน เมื่อ Fox ได้ถามว่าคนอเมริกันควรโหลดแอป TikTok หรือไม่ ทางพอมปิโอบอกว่า ถ้าอยากให้ข้อมูลส่วนตัวของคุณไปอยู่ในมือของพรรคคอมมิวนิสต์ก็เชิญเลย ตัวแทนของ TikTok ออกมาบอกว่า ตอนนี้ผู้บริหารของ TikTok นั้นคือ Kevin Mayer อดีตผู้บริหารของ Disney ซึ่งเป็นชาวอเมริกันนั้นเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยผู้ใช้เป็นอันดับแรก ไม่เคยมีการส่งข้อมูลให้กับรัฐบาลจีน ซึ่งข้อมูลของผู้ใช้ในอเมริกานั้นจะเก็บไว้ในศูนย์ข้อมูลในอเมริกา และมีการสำรองข้อมูลไว้ที่สิงคโปร์ ซึ่งทาง TikTok บอกว่าเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนั้นตั้งอยู่นอกประเทศจีน ซึ่งไม่มีที่ไหนเลยที่อยู่ใต้ข้อบังคับของกฎหมายจีน จริงหรือไม่เป็นสิทธิ์ทางดุลพินิจของเราเองที่จะคิด ในขณะเดียวกันครับ TikTok ก็ประกาศหยุดให้บริการในฮ่องกงแล้วด้วย หลังจากที่ได้มีการปรับกฎหมายด้านความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลของรัฐบาลฮ่องกง ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็ทำให้บริษัทต่างๆ ทั้ง Google Facebook และ Twitter นั้นได้ออกมาประกาศว่าจะไม่ส่งข้อมูลของผู้ใช้ให้รัฐบาลฮ่องกงอย่างแน่นอน และล่าสุดครับแอปพลิเคชันยอดนิยมอย่าง TikTok เองก็ได้ถูกถอดออกจาก App Store และ Play Store ของฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกัน โดยทางบริษัทได้ให้เหตุผลว่าอาจจะทำให้ความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้รั่วไหลไปถึงรัฐบาลจีนได้ หากมีการบีบบังคับให้ส่งต่อข้อมูล และทางบริษัทก็ไม่ต้องการให้ข้อมูลของผู้ใช้นั้นรั่วไหลออกไปภายนอกด้วยเช่นกัน ดังนั้นการถอดแอปพลิเคชันออกก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าทางบริษัทนั้นจะยืนยันอย่างหนักแน่นในประเด็นนี้ แต่ด้วยความที่บริษัทแม่ของ TikTok คือ ByteDance ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในประเทศจีนแล้ว ก็ทำให้หลายๆ คนนั้นยังคงตั้งข้อสงสัย และไม่ไว้ใจเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของตนเองอยู่ดี เรื่องนี้เป็นการเตือนสติให้เราเห็นว่าสงครามทางการค้าในยุคดิจิทัลที่เกิดขึ้นจากความสนุกสนานและความบันเทิงนั้นมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในยุคนี้เราก็ต้องมีความเข้าใจว่าเรื่องของข้อมูลนั้นเป็นอาวุธชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากข้อมูลส่วนตัวของเรา น่าคิดครับ มาแน่นอนครับ Samsung จะจัดงาน Unpack 2020 ในวันที่ 5 สิงหาคมนี้ครับ อุ่นเครื่องกันก่อนเลยครับ หลังจากที่มีข่าวลือภาพหลุดกันอยู่นาน ในที่สุดทาง Samsung ก็ได้ออกมาประกาศกำหนดการ Samsung Galaxy Unpack อย่างเป็นทางการ ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 5 สิงหาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาหรือเวลา 3 ทุ่มในไทย และทาง Samsung ก็ได้ปล่อยคลิปที่เกี่ยวกับงานนี้ออกมาครับ โดยคลิปวิดีโอ teaser ของงานที่ว่านี้ เนื้อหาภายในคลิปมีเพียงปลายปากกาที่น่าจะเป็น S Pen คู่กายของ Galaxy Note ทุกรุ่นที่กำลังหยดของเหลวสี Mystic Gold ด้วยการเคลื่อนไหวที่เนิบช้าเป็นพิเศษทำให้มีการวิเคราะห์กันว่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะใช้ Mystic Gold เน้นความหรูหราเป็นจุดขาย มีฟีเจอร์เด่นๆที่ปากกา S Pen และการถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ส่วนฟีเจอร์อื่นๆที่หลายสื่อคาดการณ์ก็จะมีเจ้า Space Zoom ของกล้องถ่ายภาพ ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่พัฒนาขึ้นจาก Galaxy S20 Series ส่วนใครที่เตรียมตัวรองาน Samsung Galaxy Unpack 2020 สามารถติดตามรับชมได้ที่เว็บไซต์ samsung.com ส่วนช่องทางออนไลน์อื่น ๆ คาดว่าน่าจะตามมาในภายหลัง เห็นไหมครับ Tech Story ของเรานั้นอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ 2 เรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องของ Cyber War นะครับ สงครามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในโลกยุคดิจิทัลผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok อันนั้นคือมุมมองการคิดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของแฟน ๆ ของ Samsung นั่นเองครับ confirm แน่นอน 5 สิงหาคมนี้ Unpack 2020 อย่าพลาดเป็นอันขาด โดยเฉพาะในช่วงหน้าก็ห้ามพลาดเหมือนกันครับผมไปดูแล้วฮะ เป็นเรื่องของปลาทูน่ากับ AI ครับ สักครู่เดียว ขอบคุณครับที่ไม่เปลี่ยนช่องไปไหนครับ เพราะว่าเรื่องที่เราจะพูดต่อจากนี้ไปเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงกันจริง ๆ ครับผมเพราะว่าวันนี้จะหรือจากนี้เป็นต้นไปหากคุณคิดจะเข้าไปซื้อปลาทูน่าในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ต้องใช้ปัญญาประดิษฐ์ครับ เพราะว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เราจะนำเสนอวันนี้ในช่วง Future Tech เรื่องแรกของเรานั้น เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถบอกได้ว่าปลาทูน่าชิ้นไหนอร่อยด้วยครับ เวลาที่เราซื้อปลาทูน่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเราแทบจะไม่รู้เลยว่าเนื้อชิ้นไหนอร่อย แต่ต่อไปนี้นะครับ เพียงแค่ยกมือถือขึ้นมาส่อง AI สามารถช่วยบอกได้ว่าชิ้นไหนอร่อยเลยครับ การเลือกซื้อปลาต้องอาศัยความชำนาญและประสบการณ์ ถึงจะรู้ว่าชิ้นไหนอร่อย ชิ้นไหนไม่อร่อย แน่นอนว่าคนที่เป็นมือใหม่นั้นก็คงเลือกยากสักหน่อย ทางคาซูฮิโร่ ชิมุระ ผู้บริหารของ Future Creative Center ในเครือของ Dentsu Group ได้พัฒนา AI เพื่อช่วยให้การเลือกเนื้อปลามาทำซูชินั้นอร่อยทุกชิ้น AI ตัวนี้มีชื่อว่า Tuna Scope จะใช้อัลกอริทึม Deep Learning ในการเรียนรู้ข้อมูลการคัดเนื้อปลาจากพ่อค้า โดยเปิดให้ใช้งานในรูปแบบของแอปสมาร์ทโฟน ให้เราสามารถวัดเกรดของเนื้อปลาได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อที่จะสร้างมาตรฐานการวัดคุณภาพเนื้อปลาที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นั่นหมายความว่าผู้ซื้อนั้นจะได้เนื้อปลาที่อร่อย ด้วยการประเมินจากแอปนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการร่วมมือกับบริษัทการค้ายักษ์ใหญ่ Sojitz Corp เพื่อโปรโมทให้แอปเป็นที่รู้จักมากขึ้น ปกติปลาทูน่านะท่านผู้ชม คุณภาพสูงๆนั้นจะมีน้ำหนักราว 300 กิโลกรัม มีการประมูลขายไม่ต่ำกว่าตัวละ 3 ล้านดอลลาร์ ซึ่งปัจจุบันนะครับ มีการบริโภคปลาทูน่าทั่วโลกปีละ 2 ล้านตัน ซึ่งญี่ปุ่นประเทศเดียวก็บริโภค 1 ใน 4 ของปริมาณทั้งหมดแล้ว ในช่วงโควิด -19 นั้นมีพ่อค้าปลาจากมาลดีฟ สเปน สหรัฐ ไต้หวัน และอีกหลายประเทศที่ติดต่อกันเข้ามาว่า สนใจ Tuna Scope เพราะว่าเหล่าพ่อค้าไม่สามารถเดินทางไปตรวจสอบคุณภาพเนื้อปลาด้วยตัวเองได้ เพียงแค่ยกมือถือขึ้นมาแล้วส่องในตรงหน้าตัดเนื้อส่วนหางก็รู้ผลในเวลาไม่กี่วินาที Future Tech เรื่องต่อไปนี้เผื่อว่าตอนนี้ถ้าใครอยากหันมาลองสร้างเกม หรือใครกำลังทำงานด้าน motion capture ตอนนี้นะครับ มีแอปใหม่ที่ชื่อว่า Live Link Face for Unreal Engine ช่วยเปลี่ยนกล้องหน้า iPhone นั้นให้เป็นอุปกรณ์จับการเคลื่อนไหว เพื่อนำไปใช้กับเกม 3D ปกติแล้วงานด้าน Motion Capture ซึ่งจับการเคลื่อนไหวของคนมาเปลี่ยนเป็นโมเดล 3 มิตินั้นจะต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่าง รวมถึงแต่ละชิ้นนั้นจะมีราคาสูง จึงทำให้การใช้งานนั้นอยู่ในวงจำกัด นั่นหมายความว่านักพัฒนาหรือบริษัทขนาดเล็กนั้นก็อาจจะต้องใช้เม็ดเงินลงทุนเกินงบประมาณที่มีนั่นเอง ทางบริษัท Epic จึงอยากช่วยแก้ปัญหานี้ด้วยพัฒนาแอปบน iOS ชื่อว่า Live Link Face for Unreal Engine ออกมา โดยแอปนี้จะใช้กล้องหน้า True Depth ของ iPhone มาช่วยในการจับการเคลื่อนไหวสำหรับนักพัฒนาเกม ซึ่งถือว่าราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่าการใช้เครื่องมือที่มีราคาแพง เราสามารถสร้างแอนิเมชัน3มิติเคลื่อนไหวคุณภาพสูง ลงไปบนตัวละครของ Unreal Engine ขยับได้แบบ Real Time แอปนี้ใช้ประโยชน์จาก ARKit และกล้อง True Depth มาตรวจจับการเคลื่อนไหวบนใบหน้า จากนั้นส่งข้อมูลไปยัง Live Link ของ Unreal Engine ผ่านทางออนไลน์ รองรับการใช้งานตั้งแต่สตูดิโอเล็กๆ ที่มีผู้พัฒนาแค่คนเดียว ไปจนถึงสตูดิโอแบบมืออาชีพ นอกจากนั้นแอปยังรองรับการทำงานร่วมกันผ่านออนไลน์ เชื่อมต่อการทำงานกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย นอกจากการปลดล็อกใบหน้า ซึ่งต่อไปเราอาจจะเห็นการใช้ด้านอื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ใครที่สนใจแอปนี้สามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีที่ App Store Future Tech ของเราเรื่องต่อไปเนี่ยนะครับ มันสืบเนื่องมาจากคนที่มีความชอบหรือกำลังเล็งที่จะซื้อพวก Google Glass เป็นต้นคราวที่เราได้พูดถึง Google Glass ไป take บริษัทที่ชื่อว่า North เพื่อพัฒนา Google Glass ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็คงคิดถึง เอ้ยแล้ว Oculus Go นั้นไปถึงไหนแล้ว Facebook เขาเลิกพัฒนาไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ Future Tech เนี่ย Facebook กลับมาแล้วครับ ไม่ยอมให้ Google แซงขึ้นได้อย่างแน่นอน ต้องไปดูตัวนี้ครับ หลังจากที่ Facebook ประกาศเลิกพัฒนาแว่นตา Oculus Go เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าเขาอาจจะมีของใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิม แว่นตา VR สุดเบาบางที่ใส่ใช้งานได้ทุกที่ ดูเหมือนว่าทาง Facebook และ Oculus นั้นพยายามที่จะพัฒนาแว่นตา VR ที่มีความเบาบาง และสวมใส่สบายอยู่ ซึ่งการทดลองล่าสุดนี้ก็จะเข้าใกล้ความเป็นจริงขึ้นทุกที ด้วยแว่นตาที่หน้าตาคล้ายแว่นกันแดด ล่าสุดทาง Reality Labs ของ Facebook นั้นได้เผยโฉมอุปกรณ์ที่ทดสอบแนวคิด ด้วยการใช้ฟิล์มติดกับเลนส์เพื่อสร้างเป็นโฮโลแกรมขึ้นมา ส่งผลให้เลนส์ของแว่นนั้นมีความหนา 0.35 นิ้วเท่านั้น เรียกว่าเล็กและบางกว่าการใช้จอ LCD หรือ OLED แบบเดิม ตัวแว่นต้นแบบนั้นยังสามารถแสดงผลได้อยู่ในสีโมโนโครมเท่านั้น แต่ทางนักวิจัยบอกว่าสามารถพัฒนาให้แสดงสีสันให้มากขึ้นได้อีก โชว์ภาพได้อย่างชัดเจน ส่วนเรื่องความละเอียดนั้นเขาตั้งเป้าที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น รวมถึงปรับความกว้างของมุมมองให้เทียบเท่ากับแว่นตา VR ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีความท้าทายอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ การเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่น ๆ รวมถึงการใช้งานกับแว่นสายตา ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาอีกสักพักใหญ่ จึงจะได้ใช้งานจริง และ Future Tech เรื่องนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะกับสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อจากการทำกิจกรรม และสัมผัสสิ่งต่างๆ รอบตัว โดยเฉพาะเมื่อเราใช้สมาร์ทโฟนที่ติดตัวเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนทำงานเรียนหรือกินข้าว หรือแม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำเราไม่อาจแน่ใจได้เลยนะครับว่าสมาร์ทโฟนของเรานั้นจะสัมผัสกับเชื้อโรคมามากเท่าไหร่ เครื่องฉายแสง UV Momax ในรุ่น Q Power UV Box นี้ อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับอุปกรณ์ชิ้นเล็กที่ว่าเนี่ยที่ติดตัวเราอยู่ตลอดได้ เพราะเจ้า Momax รุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องฉาย UV ฆ่าเชื้อโรคและไวรัสกว่า 99%ที่ติดอยู่บนมือถือและอุปกรณ์อื่น ๆ และยังเป็นเครื่องชาร์จ wireless ที่ชาร์จไฟสูงสุดได้ 10 วัตต์ เป็นระบบ 2 in 1 ซึ่งการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะจะเป็นการฆ่าเชื้อโทรศัพท์ด้วยหลักการ UV โดยการหลีกเลี่ยงการใช้ผ้าเปียกเพื่อมาเช็ดที่หน้าจอ และลดปริมาณแอลกอฮอล์ที่จะทำให้หน้าจอนั้นเสียหายได้ เนื่องจากหน้าจอของสมาร์ทโฟนนั้นจะมี oleophobic coating ตัวนี้นะครับจะทำให้หน้าจอลื่น touch ง่าย และช่วยลดรอยนิ้วมือบนหน้าจอที่เคลือบอยู่ ถ้าใช้แอลกอฮอล์เช็ดโดยตรงจะสร้างความเสียหายให้สารเคลือบตัวนี้ รวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอื่น ๆ และนอกจากจะเป็นการฆ่าเชื้อให้มือถือแล้วยังสามารถใช้ได้กับอุปกรณ์อื่น ๆ ที่มีขนาดไม่ใหญ่ ใส่ในเครื่องได้เลยไม่ว่าจะเป็น AirPods นาฬิกา กุญแจ หรือเครื่องประดับอื่น ๆ ด้วย โดยผู้ผลิตมีการทดสอบโดยศูนย์มาตรฐานและทดสอบฮ่องกง กวางเจา Testing Center of Industrial Microbiology และอ้างอิงเอกสารวิจัยจาก National Health Commission of the People's Republic of China ลงเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 โดยระบุว่า Q Power UV Box ชาร์จไร้สายแสง UV สามารถฆ่าเชื้อโควิด -19 Candida albicans E. coli และเชื้อ Staphylococcus aureus ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากถึง 99%ที่น่าสนใจนะครับ คือเครื่องนี้นั้นมาพร้อมแท่นชาร์จไร้สาย หรือ wireless charger ที่สามารถชาร์จได้โดยไม่จำเป็นต้องถอดเคสป้องกัน โดยการชาร์จไร้สายนั้นใน Android ทำได้ 10 วัตต์ และใน iOS ที่ 7.5 วัตต์ ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของเทคโนโลยีนั้นมันมีมุมที่เบาสมองสบายๆและได้สาระ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนั้นเข้ามาเป็นเครือข่ายกับเราเพื่อแชร์ความรู้ด้านเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ได้ที่ ThaiNonet Techno Now นะครับผม Facebook Fanpage ของเรา TKN Online เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าจะมาติดตามเรื่องราวสนุกๆต่อเนื่องในรายการ Technopolis มหานครอัจฉริยะที่นี่สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ในช่วง post covid แบบนี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเดินทางนะครับ หลายๆ คนที่ยังไม่ได้เริ่มเดินทางนะครับ คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าสายการบินบางสายการบินภายในประเทศนั้นก็บินกันแล้ว บางคนก็คาดไว้ว่าอาจจะมีการนั่งเว้นที่นั่งหรือไม่เว้นที่นั่ง คนที่บินเขารู้กันดีครับว่าไม่มีการเว้นที่นั่งครับ แต่ ถ้าเราได้มีโอกาสนะครับ สายการบินใดก็ตามแต่ได้มีการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้คนไทยที่เดินทางภายในประเทศนั้น อาจจะมีความมั่นใจขึ้นมาได้อีกเยอะเลยครับผม ขอนำเสนอ d t เทคประจำสัปดาห์นี้ คือม่านบังโควิดบนเครื่องบินครับ ระบบหมุนเวียนอากาศในเครื่องบินนั้นอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้โควิด -19 แพร่กระจายได้ ทางทีจากสหรัฐจึงได้ออกแบบ High Efficiency Particle Filters หรือ HEPA ระบบการกรองอากาศใหม่ สร้างม่านอากาศทำหน้าที่เหมือนเกราะที่มองไม่เห็น เพื่อป้องกันผู้โดยสาร ถือว่าเป็นความท้าทายของสายการบินต่างๆ เรื่องของโจทย์ความปลอดภัยของผู้โดยสาร เพื่อสร้าง Social Distancing ในการโดยสารเครื่องบิน แน่นอนว่าการเว้นที่นั่งให้ห่างกัน อาจจะไม่ใช่วิธีป้องกันที่ได้ผล เพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับ คือการไหลเวียนของอากาศบนเครื่องต่างหากครับ ที่มีผลต่อการแพร่กระจายของไวรัส ปกติแล้ว HEPA ซึ่งเป็นระบบการกรองอากาศที่ใช้กันอยู่นั้น จะทำการกรองและหมุนเวียนอากาศในห้องโดยสาร ซึ่งก็จะมีการผสมอากาศบริสุทธิ์จากภายนอก โดยทำการหมุนเวียนอากาศใหม่ทุก 2-4 นาที หรือประมาณ 5-30 ครั้งต่อชั่วโมง โดยระบบกรองอากาศที่ใช้อยู่นี้นะครับ สามารถดักจับไวรัสและแบคทีเรียในอากาศได้ถึง 99% ทางทีคนะครับ ได้นำเสนอระบบกรองอากาศแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการสร้าง Air Shield คือกำแพงอากาศที่ตาเปล่านั้นมองไม่เห็น ซึ่งมันจะทำงานคล้ายๆกับแอร์เป่าลมที่ติดตั้งอยู่ตรงด้านบนของประตูทางเข้าของห้างสรรพสินค้าหรือสนามบิน เพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิ ไม่ให้ความร้อนจากภายนอกนั้นเข้ามาในตัวอาคารเวลาเปิดประตู พอจะนึกออกใช่ไหมครับ ดังนั้นแนวคิดของ Air Shield คือการใช้ช่องแอร์ของแต่ละที่นั่ง และการไหลของอากาศมาสร้างเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น เวลาที่เราไอหรือจามออกมา อนุภาคขนาดเล็กที่เราปล่อยออกมานั้น จะถูกกำแพงอากาศนั้นดันลงสู่พื้น เข้าไปยังระบบกรองอากาศที่อยู่ด้านล่างของที่นั่ง ทางทีจึงได้ออกแบบที่ครอบช่องแอร์แบบใหม่ที่ชื่อว่า Grill ขึ้นมา เพื่อให้สร้างกำแพงอากาศขึ้นมาด้านหน้าของแต่ละที่นั่งได้ กรรมวิธีผลิตด้วยการใช้เครื่องพิมพ์3มิติ ซึ่งสามารถนำไปติดตั้งบนช่องแอร์ได้เลย ซึ่งในหนึ่งลำนั้นจะติดตั้งประมาณทั้งหมด 60 ตัว ไอเดียสุดยอดนี้คือ D-Tech ประจำสัปดาห์นี้ครับ น่าสนใจนะครับ สายการบินในประเทศไทยนะครับ ลองพิจารณาไปใช้ดูกันได้นะครับ ให้ผมติดต่อให้ก็ได้ ไม่คิดเงินครับ <laughs> เวลาหมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 140 นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ที่ติดตามกันครับ และอย่าลืมครับหน้าที่ของคนไทยอย่างเรานั้น ต้องแชร์ความรู้ และโดยการเข้ามาเป็นเครือข่ายกับเราได้ที่ ThaiNeonet Tech Know Now นะครับ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ tknonline.com เวลาหมดเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ